ครับวันนี้น้องจะดาวก็เนี่ยเห็นไหมมะม่วงฝานเรียบร้อยแล้วครับ เดี๋ยวพร้อมที่จะไปทะเลนะครับผมตอนนี้น้องจะดาวก็จะมาทำอ้อล้ออ้อล้อเนี่ยบ้านผมเรียกว่าอ้อล้อนะครับ น้ำพริกอ้อล้อ น้ำพริกอ้อล้อคนเหนือเขาจะ ป้าน้ำพริกแยะน้ำพริกอ้อล้ออ้อล้อเนี่ย ก็จะทำคล้ายๆคล้ายๆกับภาคอีสานนะครับแต่ว่าจะใส่กะปินะครับนี่อันนี้ก็จะเป็นพริกขั่วนะครับผมเราก็ใส่ หอมแดงครับหอมแดง ต่อไปต่อไปเราจะมาเป็นการปรุงนะครับเป็นการปรุง ใส่อะไรดีเนาะ <laughs> นี่ครับบ้านผมครับ ทางภาคเหนือเนาะทางภาคเหนือเขาก็จะใส่ กะปินะกะปิอย่างดีครับผม เนี่ย นี่เลย เห็นไหมกะปิอย่างดี ช้อนหนึ่งเดี๋ยวลองลองดูก่อนนะอ๋อเพิ่มอีกสักหน่อย เดี๋ยวลองชิมก่อนนะครับว่าจะได้ไหม กะปินะครับ ใส่กะปิเสร็จแล้วก็ใส่ น้ำปลาร้านะครับน้ำปลาร้า หนึ่ง สองลองดูครับลองดูเอาแค่สองก่อน เอาใส่หมดเลยดีกว่า เหลือแค่นิดเดียว อืม ต่อไปครับ นี่นะครับ จะดาวว่ามาใส่น้ำตาล แฟนบอกว่ามะม่วงเปรี้ยวมากครับผม เอาน้ำตาลประมาณนี้เนาะ ขาดไม่ได้ผงนัวนะครับผงนัว ผงนัวใส่หลายใส่หลาย ประมาณนี้ก่อนนะครับเดี๋ยวแป๊บนึงเนาะ ต่อไปเรามาใส่ฟิชซอสนะครับน้ำปลาน้ำปลา ประมาณนี้ก่อนนะครับ เสร็จแล้วก็คนกับคน คนให้เข้ากันนะครับ อือเป็นไง ละลายครับมันละลาย น้ำปลา ดูดิสีสัน ไง สีสันน่ารับประทานไหมครับผมนี่ครับเดี๋ยวรอครับยังไม่ยังไม่เสร็จนะครับผมเดี๋ยวรอ เดี๋ยวน้องจะดาวก็จะใส่ข้าวคั่วอีกนะครับ เดี๋ยวเรานี้ให้เรียบร้อยก่อนนะครับเดี๋ยวแป๊บนึงนะครับ ต่อไปนะครับใส่ข้าวคั่วนะครับข้าวข้าวคั่ว เดี๋ยวแป๊บนึงนะครับแป๊บนึง เอาครับต่อไปน้องจะดาวมาใส่ข้าวคั่วนะครับขอสักช้อนนึง ช้อนนี้นิดแล้วกัน ขออีกนิดอีกนิดเพื่อความหอม
บ่คืนหรอก ย้ายอีก
อืมเป็นไงครับอืม เสียง นี่ครับผม นี่ครับ สูตรน้องจะดาวนะครับผมโอเคครับนี่ว่าไปจิ้มไปจิ้มกับมะม่วงได้เลยครับผม ขอบคุณมากๆครับ